ที่วัดเทนโซนะครับ นี่ ดูอยู่ตรงตึกสกายทาวเวอร์นะ แล้วตรงนี้ก็จะมี นี่คนเต็มเลยดูดิเห็นปะ นี่มีรองเท้าคู่ใหญ่ มีหอนี้นะครับ คนก็จะมาเยอะมากนี่มีคองกับแฟนเขาแล้วก็เพื่อนๆนะถ่ายอยู่ นี่ผมอยากจะถ่ายกับตรงนี้จริงๆเลย เออเออขอเขาถ่ายหน่อยได้ไหมสักรูป เขาจะให้ถ่ายป่าวะ เออ เฮ้ย เออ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 เอ๊ะ โฟโต้ โอเค จะเห็นไหม เออโอเค one two one thank you นี่นะครับขอ ขอถ่ายรูปนะครับ สาวญี่ปุ่นแน่ แน่ได้แล้วถ่ายรูปกับสาวญี่ปุ่นแน่
เฮ้ยมีสาวญี่ปุ่นด้วย
นี่ยังไง เมื่อกี้เฮ้ยเมื่อกี้มีนักซูโม่ด้วย ถ่ายเลยอ๋อถ่ายแบบเซลฟี่ไปครับ เดี๋ยวนี่ วัดเทนโช อ้าวพี่เอสไปไหนวะเนี่ย โอ้ เขามากับ เพื่อนกันสามคนก็โอเคถ่ายได้นะ นี่เจดีย์นี้ เจดีย์นี้เลย บุ่งเชียงบุ่งเชียงของญี่ปุ่น นี่